ไปซื้ออยู่
เพิ่นไปเพิ่นเอาเขามาส่งเพิ่นไปอยู่
เว้ อันนี้บ่แม่นว่าเฮ็ดกับข้าวตินี่เฮ็ดผักติหั่นผักติ
นี่ละ ขาเขานี่ละหันพักที่ป่าเพิ่นมาเพิ่นกำลังไปเอาเขามาไว้ให้เพิ่นก็ไป
โอ้ ข้าวหยังคือเอิ้นหยอไอ้แหยงสิ
นี่นะอีตำนี่นะซีจุก
โอ้
ตัวนี้จุกหน่อยนู้นก็เลยมา
บ่แม่นสิ บ่แม่นนั่นเป็นถุงปุ๋ยเด้เป็นเปาะเด้นี่
เนี่ย เปาะ พอละสองหวดสามหวด้
อืม โอ โอเค thank you จ้าจ้า
เราเขามา ส่ง
thank you
เราเขามาส่ง ถ้าว่าไปซื้อก่อน
ก็จะไปหมกอยู่ในรถตู้นั่นแหละไปไหนไม่ได้หรอกมันร้อน
เปิดแอร์นอน
เออ
มีทั้งนอนกับหอนนี่เนี่ยอยากนอนแหละนะ
แมน
มีโฮมนั่งก็ยังนอน
อืม
ไม่ได้ทาเขาอยู่ ก็จะได้ปลาชั่วอยู่ที่
อ๋อ
<laughs> งานแบบมันจะมาเปลี่ยนไก่ตอนนั้นมึงว่าไก่เป็นปลามาก่อน
เออ จังว่ามันหยังบัดนี้เอาน้ำอันนั้นบ่ไปไสติ
ไปก่อนมาเป็นยังเอาไปต้นหลัง
ฮะลิงเฒ่าบ่ไปไสติ
ฮะ
ลิงเฒ่าบ่ไปไสติมื้อนี้
ไป
ฮะ
ตู้ซักมานำเสี่ยว
ด่ากันแล้วติ
เดี๋ยวก็ไปได้วันเมื่อคืนนี้ก็เนียนก่อนไปกันเมื่อคืน
อืม เถียงแต่กันแม่นบ่คือบ่เป็นกรรมการจักมื้อแหน่เอาติเดติเดติเดไป <laughs> ฮะ
หมอแล้วนู่นกันนี้ไปอื่น นู่นกันนี้ไปอื่นเหรอ
ติเดติเดติเดก็ว่าไปตั่ว <laughs>
มันขึ้นมันยังมันขึ้น
อันนี้มันเป็นประจำมันเป็นประจำอยู่แล้วเออไม่ต้องไปอะไรซีเรียสมากมาย
มันเป็นประจำนู่นนี่
มันเป็นประจำอยู่แล้วอะ
มันขึ้นฝนตก
อืม
ตกกับไข่ไข่กันร่วงคนนี้ที่
เออ
นอนคนที่นี้มันนอนตาราง
เออๆ
ไอ้จมูกนู่นหรือเปล่ายันเกียดเปียกยันยังเปียกคนละก็สิคนของใจรถไปไทยบ่ได้ไว้
เออ เออ
ตะนังโอ้ย อีนู่นฝนตกฝนตกหัวเหี่ยงเมื่อก่อนกันอยู่ตัวนึงสามสองคน
เออ อืม
นี่ดูฝนบ่ตกแห้ง
ไปที่ร้านมื้อเช้านี่ไม่มีที่ขายไอ้นั่นน่ะเครื่องปั่นไม่มี มันต้องไปซื้อที่ห้างเนาะ
แม่ต้องซื้อไอ้แม่โคก็โลตัส
เออ
แม่โคมันจะ300 กว่าบาท
ที่ร้านใหญ่ๆเนาะ
ถ้าเอาไฟฟ้าเนี่ยก็ได้มันเป็นหัวทันทีข้างบนนะ
เออ
ของอะไร SKG อ่ะ
ไปเลาะดูอยู่แต่ว่าตลาดมื้อเช้ามันไม่มีหรอก
เออแล้วมัน 300 กว่าบาท ไม่มีหรอกนอกจากจะเป็นเข้ามาออกบูธ
อืม อืม แม่น
ไม่เป็นพวกไว้หนอกเวลาตำมันน่ะ ตำน้ำจิ้มไอ้ต้มน้ำปลาอย่างเงี้ยน่ะมันโคกมันทำอย่างเดียวนะตาก็เบา
เออ เออ
ตำมะเขือมันอันนี้
มันต้องเป็นสากใหญ่ๆโคกใหญ่ๆติ
สากเบานะโคกมันได้อยู่แต่สากมันเบา
แม่นอยู่สากมัน
มันตำมวนสากเบา
ตำบ่ม่วน
เออมะเขือมันดิน
ข้อยผู้หนึ่ง
มะเขือดินไปดินมาอยู่
แต่ข้อยผู้หนึ่งถ้าสากบ่หนัก
สากเบาตำมวนเนี่ย
สากบ่หนัก
มันนักตำมันตำบ่เหลียก
ข้อยบ่มัก เออข้อยบ่มักอีหลีของข้อยต้องซื้อสำรองไว้หลายๆ
ดีของโคก
สากอยู่เรือน เดี๋ยวนี้เบิดไปแล้วเอาให้ลูก
ของนู้นเขาขอให้เหมือนเขาขอไปเหมือนนู้นก็เหลือสุดเดียว
เอาไปลูกหั้นแล้วก็เอาไปให้ลูกครัวนั้นครัวนี้หมดแล้วเดี๋ยวนี้สิซื้อมาอีกอยู่แต่กี้เป็นโหล
ไปเมื่อนั้นว่าสิเอามาอยู่บัดนี้โคกนั้นมาเอาไปเอาไปทุ่งนา
เป็นโหลๆพู้นน่ะครกกับสากหั้น ซื้อไปไว้หั้น บัดนี้ก็สิซื้อไปไว้ใหม่ บ่อึดแต่เด็กน้อยมันเห็นหลายมันก็มาขอเนาะครัวนั้นครัวนี้ก็มาขอไป
ของนู้นก็สวยอยู่
อืม
เวลาไปทุ่งนาไปยังไงนั่นไปบ้านมาเสียวมาเด้อไม่เคยไปเฮ็ดงานว่าอาจารย์เราหายมามันหลาย <laughs> ผู้ใดก็มาขอกัน
เฮ็ดหยังกันอีกเฮ็ดหยังกันอีก
ฮะ
อิหยังกันอีกกัน
จะนอนเราไปดีหาเรื่องมันมีวันพระจะนอนแล้วหาเรื่องหาเรื่องไปหน่อย
อืม อืม
ไม่
อร่อยบ่
เขาโทรมาอยู่
ออร่อยแม่นบ่
เขาโทรมาหาเราแล้ว
เออ เออ
มื้อนี้มันบ่ฟ้าวได้มื้อนี้มันอยู่เขตมันเนาะ <laughs> อยู่ไกลๆนึง <laughs> 4 โลเพิ่นว่าเพิ่นว่า ก็โทรมา
อื
เนี่ยปลาเพิ่นบ่มีครัวเพิ่นบ่แม่นไก่กินบ่
ม ใส่
เราตากปลาแห้งแล้วได้ปลาเมื่อวานนี่เด้เราไปตึกแหไว้
โอ๊ยบ่แม่นแมงวันตอมพึ่งๆอยู่ติ
โอ้ยอยู่ทางพุ่น
สินึ่งพะนะโอ๊ย
จักเราซื้อผักมาหนึ่งนี่ล่ะนี่หนึ่งกินแล้ว
ของข้อยก็ซื้อมามื้อวาน
บ่ผักตลาดนี่เป็นตาซื้ออยู่ผักอ่อนดีแหม
ประมาณ
เนาะ
ข้อยซื้อปลาข่อ
ผักกวางตุ้งน่ะมันอ่อนดีเด้
ปลาข่อแดดเดียวข้อยซื้ออั่นมื้อแลงจั่งสิทอดดอก กับส้ม ส้มปลาข่อเจ้าเคยเห็นบ่ส้มปลาข่อ
เป็นปลาดูเฮ็ดโลดอยู่
บ่แม่นปลาโดเดะปลาข่อ
เมื่อวานไหนน่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นตาเฮ็ดอยู่เฮ็ดแดดเดียวปลาดูมันก็แซ่บ
มื้อวานนี้อั่นซื้
ปลาดูก็งามๆ
อแดดเดียวมา100ได้ประมาณ4 5 6ตัวนี่ล่ะ สิทอดมื้อแลงพอดี
เขาจะบ่เฮ็ดแห้งแห้งเด้เขาจ่อยจนเกลือ
กับปลาโดโอ้กับปลาข่อส้มปลาข่อห้าห่อสิทอดมื้อแลงนั่นล่ะ
แม่น
กินแลงพอดีเลยบ่ซื้อเลยมื้อนี้ มื้อวานซื้อหลายแล้ว
แต่มันมีอยู่ซื้อ
อืม กินส่ำนั้นล่ะแล้วก็ตำแจ่วมีบักพริกดิบบ่ล่ะ
เห็นไหมเนาะ ทีนี้มันมีที่ธรรมดาอยู่หนูเอามาตำมันเนี่ยเมื่อวาน
อืม
ว่ากินปลาหมึกกันนะ
พริก
มันยังไม่มี
พริกบักพริกดิบแจ่วดิบหั้นนะ
มีบางทีกันนั่นล่ะธรรมดา
อืม ตำแจ่วตำแจ่ว
มีอยู่บ่ได้เดามี
โอ
ไม่น้องมันมาตำมันยังมันจงไว้ก่อน
๊ย
เดี๋ยวให้เจอมาตำมัน
คันมาแต่วันก็นี่ล่ะมันบ่มีหม้องอยู่มันร้อน
มันฮ้อนบัดนี้ถ้าเจ้าภาพเป็นผู้ท่านที่เอาหยังมาให้เขาก็เก่าก็แล้วเอาซ้ำเก่า
อืมอืม
น้ำบ่มีมันก็สิหัวถ้ามันอยู่ไกลสายยางแค่นี้อยู่ไกลกอกมันก็เข้าหัว
อืม คันเฮ็ดน้อยไคอยู่คันเฮ็ดหลายก็ส่วนหลายเนาะ
เฮ็ดไรก็บ่ทันแล้วเตรียมไว้ซื่อนี่
เมื่อย แหลกแหน่บ่แหลกแหน่ส่ำหีแม่มันว่าติ
มันบ่เฮ็ดดีบ่เฮ็ดบ่แซ่บ
อืม
บ่เฮ็ดมีพริกป่นผงก็ไข่
อืม
มีพริกป่นมันก็เพิ่มเอาเองมัน
เออ
บ่เฮ็ดอยู่พริกนี่เฮ็ด
อืม เอาเฮ็ดไปล่ะ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ
เพิ่นมาจัง
ไม่ต้องไปอะไรมากมาย
เพิ่นเอามาจังเฮ็ดตัวนี้เตรียมไว้ท่ากินนะหมูเลยว่าป่า
ข้าวก็บ่ได้นึ่งแม่นบ่แต่มื้อเช้านี่
มีหนึ่งอยู่นี่มันเบิดแล้ว
บ่
มีสองหัวมาบักนั้นเป็นมื้อแรก2
อ๋อ
ทุ่มหมดแล้ว ตัวนั้นมาก่อน
เออ
บ่มื้อเช้าเขามันร้อนนำเขาก็สิตกหลาย เขาคืนนี้มันอ่อน
อืมๆ อืม
แต่มื้อวานปานข้าวสารหนึ่งชั่วโมงนึงก็บ่สุก
มันเป็นนำข้าวเนาะ
เอาน้ำเป็นน้ำหน้า มื้อวานข้าวแดงหลายโพด
แม่นข้าวเก่าเพิ่น
เออเขามันเป็นข้าวแดงแล้วก็ข้าวอุ่นสองบ่
อืม
แต่เขาอุ่นแล้วมันเป็นตะซานนะอุ่นบ่ได้
อืมๆๆๆ
ตัวนี้บ่ตัวนี้หมดไปเลยนะเขาซีกว่าเลยบ่มีเถิง
เอาบ่เป็นหยังดอก หาไปเฮ็ดไปอยู่ไป เดี๋ยวก็มันก็ผ่านไปดอกชีวิตทุกอย่างมันก็ผ่านไป
แต่ละมื้อมันก็ผ่านไปดอกแม่
แต่ละวันแต่ละวันมันก็ผ่านไป
ยากยากยากหรือง่าย
วันนี้สมมุติว่าเราแสดงอยู่ที่นี่
ยากหรือง่ายมันก็เป็นพรุ่งนี้เหมือนเดิมใช่มันก็เป็นวันใหม่
ใช่ อีกพรุ่งนี้เราก็ไปแสดงที่ขอนแก่นเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆเราอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายถึงเวลาหน้าที่เราก็ทำไป ทำตามหน้าที่เราไป ถ้าเราสิไปจมปลักอยู่กับ โอ๊ย มื้อนี้ร้อน โอ๊ย มื้อนี้เมื่อยโอ๊ย
โอ้ยมันก็มีมื้อร้อนมื้อเย็นแหละแม่
อืม มื้อนี้เมื่อย มื้อนี้ โอ๊ย จักสิอยู่จั่งใด
เฮา
กินจั่งใด
เขาซีเรียสเฮาก็ซีเรียส
เออ
ซีเรียสนำอากาศ
มากมาย เราก็อยู่ไปตาม
ก็ส่ำว่า
บรรยากาศ บรรยากาศ
แต่ส่ำมันว่ากันว่าในเพจเนาะเขาว่าพวกวงแต่เฮาอันอิหยังก็เพิ่นว่า
หือ
มีคุณภาพโอ้บ่มีคุณภาพก็สร้างต้องมีงานเฮ็ดซุมื้อพอว่าซั่น มีงานไปนำซุมื้อพอไปสนใจอย่าไปเถียงมัน
แม่น ใช่
ก็ส่ำคนเถียงกันแหละอย่าไปเถียง
เออ
ไปเถียงเฮ็ดหยัง
ดีแล้วว่าเรามีงานซุมื้อก็โอเคแล้ว
เออบ่ต้องเขาว่าจั่งใดก็สร้างกับพวกมัน
มันบ่มีคือเรา
บ่แม่นซุมจอบสิว่ามันก็หาเรื่องจอบสิว่า
เออ อ้าว มันบ่มีงานคือเราแหม
บ่ต้องไปตอบไปโต้มันดอก
ซุมที่มันว่าเรานี่มันอิจฉาตาร้อนเราแหม
เฮาก็บอก เออเฮาก็แค่บอกว่าบ่มีงานบ่ดังก็สร้างแต่ว่าเฮามีงานซุมื้อก็พอ
อืม มันอิจฉาตาร้อนเรา
เรามีงานทุกวันก็พอแล้ว
มันบ่มีงานทุกมื้อคือเรา มันก็เลยอิจฉาตาร้อน มันก็เลยอยากด่าอยากเว้า เพราะฉะนั้นเป่า ส่ำเป่าปี่ใส่หูควาย เราอย่าไปสน
เฮาก็บ่ต้องไปตอบมันไปตอบมันเฮาก็สิ
แม่น ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย
เพราะว่าพวกที่ยุก็ยุ
อืม
ภาษาคนยุ
ปากคนเนาะ ฟังแต่ว่า
เออปากคนก็
มนุษย์แหน่เปยัง
มนุษย์
อืม
ปากคน
ใช่
ก็จะพูดยังไงก็ช่างเรารู้ตัวเราเองก็พอแล้ว
มนุษย์มนา ใช่
เราจะอยู่ยังไงอยู่จุดไหน
อืม เออแม่น
ไม่ต้องไปที่เราหรอก
ถือว่าเรามีอยู่มีกิน อยู่รอดปลอดภัยทำมาหากินอยู่รอดปลอดภัยก็โอเคแล้ว
ถ้าเรามีอยู่มีกินเราก็ จะได้ช่วยครอบครัวช่วยพี่ช่วยน้องถ้าเราไม่มีมันก็จะลำบากมันก็เหนื่อย
แม่น แม่น คันเรามีเขาก็อาศัยเราเดะบัดนี้
แม่นเขามีเขาก็เฮา
คันว่าโอ๊ย คือไปหม้องงานหลายแท้ เจ้ามีเงินข้อยยืมแหน่เที่ยละอั่น
เฮาก็เผื่อแผ่
400 500 1,000 2,000 ก็พอได้ยืมกันแม่นบ่
ผู้นั้นบ่มีผู้นี้บ่ไปก็เปลี่ยนกัน
อืม แม่น
บ่ไปทั้งบ่มีงานทำมีแต่อยู่หมดเด้อ
แม่น
หยุดบ่หันอยู่จักเดือนหยุด2 เดือน
อืม ใช่ๆๆ
เพราะว่ารองานพี่ชายเกี่ยวข้าว เขาก็มาติดต่ออยู่ก็บ่ได้ไป
อืม เออ
มันบ่ทันถึงเวลาเลย
อันนี้ก็บ่ถึงกับว่าลำบากดอก
บ่หนูบ่ได้ว่าลำบากเลยแม่
เราก็พออยู่พอกิน
บ่แม่นมันอยู่ที่เฮาสิอยากอยู่ว่าง่ายๆซะ
แม่น
มันไปงานทุเรียนก็แบบนี้ล่ะอาบน้ำใส่ก็
เออ
ไปทุเรียนก็เฮ็ดยามคืน
เออ
ซื้อยาทุเรียนน่ะ
เออ
แต่งานทุเรียนมันมีแค่2 เดือน
อืม
เออมันได้อยู่
อันนี้เราก็มีตลอดจนว่าปิดฤดูกาลเนาะ
อันนี้ก็ถือว่า
สิไปหาไสอีก
ไม่ใช่เด็กมันก็เหนื่อยอยู่ถ้าเหนื่อยก็พักไปเปลี่ยนกัน
อืม แม่น
เพราะว่าเราคิดว่าถึงเวลามันไม่มีอ่ะตอนนี้เรามีเราก็ทำไปมีแรงเราก็ทำงานเราก็รับไป